ชายหาดของซานตาโมริกาไม่ไกลจากสตารนี่เป็นการเล่นในบ้านครั้งแรกในลูก,กาดีนะครับตอนนี้ก็ไม่สนแพชนะแค่อยากไปถึงตัวจริงแค่นั้นเนงคือหวังชนะไม่ได้ถ้าไม่ได้เล่นตำแหน่งกาจ่ายหรือเซนเตอร์ซึ่งเราจะคุมเกมได้แ่ก,กีบพลยิงวิกๆลงไปง่ายๆครับ ผมเป็นชุดิงการ์ดตอนนี้วินคุกเป็นพอยการ์ดแน่นอนหลุดแล้วจ้าช่วยกูดูเข็เขาไม่กล้าทำไมไม่กล้าลอย่างนี้ยังฟาวอีกอ่ะแม่คาแรคกเตอร,ร์ที่แล้วนี่ ถ้าใครทนดูผมจบก็จะแบบไม่โมโหอะไรตั้งหนาวะมันเป็นอย่างนั้นฮะเพราะว่าใต้แป้นหรือเพยเนี่ยเป็นพื้นที่รับผิดชอบของเราตำแหน่งเซ็นเตอร์ในเกมลูกก็สำคัญลูกดังลูกอะไรง่ายๆทำไม่ได้เลยมันต้องโมโหเป็นธรรมดาแต่นี้เพียงโดรออไปก่อนลงก่อนครับช่วยเกมรับหยุดฟันเบ็กได้เอา ใครที่ไม่โมโหหรือไม่โกรธเนี่ยผมว่าอาจจะดูไม่ละเอียดพอนะครับดูละเอียดพอจะหจะหัวร้อนมากยิงเธอพี่กูไปก่อนไม่ได้ครับพลังรีบาวไม่มีครับแทนที่จะให้การจ่ายสำรองเป็นควินคุกไปทีมชุดสองนั่นนะเออแล้วเนี่ยยัดเอเวอรี่แบดดี้ ยัดเข้าเวลปปบยืนกี่ปีได้นั้นน่ะโอ้สโนสกินดีมากไปแล้วครับกูจะยิงตรงนี้แหละป้ายิงแม่งดื้อๆนี่แหละ วิงว้าวแอชอตครับยอมรับแต่ภาคก่อนๆนะมันไม่ประกบเรานะมสกีนได้สกีนได้สกีก็ยิงไปก่อนเวลาเรามีน้อยโชว์ผลงานนะโชว์ผลงานได้แย่ เฮ้ยล่เฉยพี่แกโลลมไม่สนชนะสนสามแต้มเอาแบรลียจ่ายผมแบรลี่จ uh, ่ายผมกิน ปกติเวลาผมจะจัมอ่ะผมจะไม่ moving shot นะไม่ difficult shot ไม่งี้รู้สึกว่ามันไม่มั่นคงครับแต่พางนี้ Hall Fame ว่างต้องยิงก่อนไม่งั้นมันมาปกบได้ใจใจใจนะ หลืออีก4นาทีที่จะได้โชว์ผลานปิดเดย์เลทูนี่จำได้มันมีการเคิร์ฟเกิดขึ้นคีดพลังหมดกูต้องไปไหนวะเนี่ยและและและไปเลี้ยงอะไรตรงนั้นข้อเสียคือพอเราเป็นตัวพลังสามแต้ม ฝั่งตรงข้ามจะประกบหนึบครับเราจะไม่มีเราจะไม่มีสเปซในการหาพื้นที่ยิงแต่เราจะมีสเปซเข้าในนะซึ่งพลังเลียอยพก็อ่อนเลยเกินวิคอร์สปิดดันหักวางก็ยิงนี่กูช็อตแล้วนะ โลงนี้ก็ยิงนะเลี้ยงมายิงเนะี่ยล่ะแฟนๆต้องรักผงครับโูมึงสปินมั่วๆเข้ามาทาไมป้องกันดีจ้าตายผมบีว่าง แบลลี่ยิงวีคมากเอากูได้ใช่แบลลี่วะเอากูสกีนเอากูสกีน <laughs> แามไลมาซะงั้น <c oughs> จะสะกีนลหรอช่วยด้วยด <c oughs> ีมาก <c oughs> ไปไป <c oughs> กลับก่อน <c oughs> <c oughs> ลุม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  เขาสิ้นไปเลี้ยงได้เลี้ยงไปโดนล้วงเลยมึงโง่จริงๆแล้วกูต้องกบโกแบร์เมื่อไหร่มันจะมิดแมทน้ำเฉลยอ้าวกูไปแล้วตายวางแล้วตรงกลางอะ่ะดีมาก วิธีการเล่นที่ถูกต้องครับออกข้างโยนเข้ากลางเวลาเล่นฟาัดเบกอย่าไปเลี้ยงเยอะมีประโยชน์ยากจังโอ้ยโดนบ็อก You have to be able could not do in college. Now you think about what this guy uses. I like how floaters, scoop shots, wrong footed quick releases, and he's absolutely fearless attacking the real David. May balk our critical that Mitchell continue to focus. He out at TV Lowpen open. We know he can score the ball. เอาหลุดวีกมากวีกต่อไปอุปกรตัวนี้สวิตได้เอาหลุดจ้ะเอ็กไปยิงมึงถ้าโผ่สเต็ปแบ็ก อาอยังได้ลงอีกอ่ะอ๋อเพราะเกมมันขาดกุกกาจากัยแล้วไอโซด้วยมาโชว์ครับปาบป,ปาบ <c oughs> ถ้าไม่ปล่อยก่อนนี้อาจจะโดน <c oughs> โอ้โหลงไม่ลง <c oughs> คือลงอ่ะยิงไปก่อนนเข้าใจเลยทำไมโคบี้เัานเป็นลูกกี้นี่บ้ายยิงนะคือมินิทน้อยฮะเวลาลงน้อยพอลงนี่ต้องเอาอะีอะไรของมึงเลี้ยงไปเข่าสุดซะงั้นสวิต ยลองดูแต่มันฟีดเลยไงมันแข็งเลยน้ำแข็งจับจำไม่ได้ว่ากดสเต็ปแบ็กอะไรวะต้องไปเช็คสักหน่อย ต้องไปเช็คชั้น n e ลแซมแพนนะไม่พอยเพิ่มครับสล็อตเพิ่มพกกันไปโปรเฟสกัน